สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ จะมาตอบคำถามของ FC ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านคงจะดูคลิปเรื่องจุดวิบัติ แล้วไปตรวจดวงของตัวเองแล้ว เห็นไม่ดีซะเยอะแยะ ก็เลย มีคำถามให้ผมมาตอบแทน ก็จะตอบให้ฟังนะครับ ดวงของท่านเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2532 เวลา 15:05 น.ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 1 ปีมะเสง ผูกดวงแล้วได้ดาวในราศีจักรตามนี้นะครับ ท่านเกิดภายใต้มหัทโนฤกษ์ ฤกษ์พ่อค้า ฤกษ์คนรวยนะครับ นักษัตรเป็นภรณี คือจะได้เป็นใหญ่เป็นโตตั้งแต่หนุ่ม จะสร้างตัวได้ ศัตรูทำร้ายไม่ได้นานไปจะกลายเป็นมิตร เรามาเข้านี่เลย ผมตรวจกาลจักรลักจรท่านก่อน ท่านเป็นปัสสาวะเกณฑ์ ปัสสาวะเกณฑ์คือจะต้องมีดาวที่ภพที่ 10 นี่นะครับ นี่คือภพที่ 10 นี่ลัคนาท่านอยู่ราศีเมษ เป็นรูปแพะ ท่านเป็นคนที่รักอิสระชอบที่กว้างๆ แดดจัด ทุ่งโล่งประมาณนี้นะครับ ภพที่ 1 อยู่นี่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ที่ภพที่ 10 ท่านมีดาว 3 ดวง เป็นปัสสาวะเกณฑ์ ปัสสาวะคือราศีของสัตว์สี่เท้านะครับ จะต้องมีดาวที่ภพที่ 10 ก็มีดาวที่ภพที่ 10 แต่ไม่ใช่ดาวในเกณฑ์ เพราะฉะนั้นจึงเป็นปัสสาวะเกณฑ์ธรรมดา ไม่ใช่ปัสสาวะเกณฑ์สมบูรณ์ ท่านทำสิ่งไรๆก็จะมีผู้ช่วยเหลือสนับสนุน แต่ต้องขอ ต่อนะครับ ช่วงอายุ 31 ปีถึง 36 ปี กาลจักรท่านจะตกราศีมังกรเป็นอัมพุเกณฑ์ ราศีมังกรคือสัตว์น้ำ อัมพุเกณฑ์บอกว่าเมื่อแรกถึงนั้นจะเดือดร้อน บุตรภรรยาจะพลัดพรากจากกัน จะเกิดถ้อยความขึ้น จะถูกเขาใส่ร้ายเอาความ อันหนึ่งจะเสียสัตว์สองเท้าสี่เท้า เสียสัตว์สองเท้าก็คือคนนะครับ จะมีคนจากไป สี่เท้าก็คือรถยนต์ จะถูกโจรปล้นทรัพย์สิน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับโจรถือปืนถือพลาบุกขึ้นเรือนมาปล้น มีแต่โบราณนะครับแต่การปล้นสมัยนี้นะก็คือถูกหลอก กดไม่กี่ปุ่มสตังค์หมดแบงค์อะไรอย่างนี้นะครับ โดนโจรปล้นลักษณะนั้น ศัตรูจะจู่โจมทำเข็น ศัตรูคุณตอนนี้เขาย่ามใจอยู่ในช่วงที่คุณ ไม่ค่อยดีเขาก็จะเบ่งทับคุณ ช่วงอายุ36จะเปลี่ยนราศีนั่นนะครับ เขาว่าถ้าคุณเป็นไข้ตอนนั้นแล้วก็เป็นตายเท่ากันเชียว เพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนั้นด้วย คาดประจำปีนี้ของคุณคือปัสสวะชีโวพระพฤหัส ปีนี้คุณทำอย่างไรอย่างไรผู้ใหญ่เขาก็ไม่ค่อยสนับสนุนคุณ คือเขามองข้ามคุณ ปีนี้นะครับ คาดไขเนี่ยได้เศษ12ตกราศีพฤษภไม่ต้องคาดไม่เป็นไร ตรวจด้วยอินทพาสบาทจันทร์เศษ8ตกราศีสิงห์ก็ไม่ต้องคาดอีก ไม่มีเกณฑ์อะไรน่าเป็นห่วง จตุสดายความมั่นคงของคุณไม่มีจตุรพิษ มี พระอังคารที่ปัตตนิ จำไว้ก่อนนะครับพระอังคารที่ปัตตนิเป็นจตุรพิษคุณนะ จุดวิบัติของคุณมี เลข1ที่ภพมรณะ เลข6 2 8ที่ภพกรรมะ จำไว้ก่อนนะครับธนโยคคุณไม่มี องค์เกณฑ์ตะกี้พูดไปแล้วเป็นปัสสาวะเกณฑ์ไม่สมบูรณ์ พินทุบาท ดวงแตกดวงร้าวดวงมีตำหนิ ของคุณมีเลข4เป็นพินทุบาทคุณ เขาบอกว่าอาภัพอาภาคให้โทษแท้ประเหินหิน ทำอะไรอะไร มันดูอาภัพไปหมดยากลำบากไปหมด นี่คือชะตาชีวิตของท่านนะครับ ขึ้นมาดูราศีจักรกัน ลัคนาท่านตก ราศีเมษ เจ้าเรือนลัคนานี้คือพระอังคาร พระอังคารมาอยู่ภพปัตตนิ อ่านได้ว่าอ่านตนุนะครับได้เป็นปัตตนิตามเจ้าเรือนเลข6มันอยู่นี่ อ่านเป็นปัตตนิกัมมะ ชีวิตท่านจะต้องผูกพันกับการลงหุ้น เป็นหุ้นส่วน ทำงานร่วมกัน กับเพื่อนฝูง และมันทำยังไง มันก่อให้เกิดหนี้สินขึ้นมาจากการทำงาน นะครับ แล้วเมื่อกี้เราให้จำตัวหนึ่งไว้นะครับว่าของคุณมี เปิดมาให้ดูใหม่ นี่ จตุรพิษ มีเลข3ที่ปัตตนิ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยพระอังคารตัวนี้ของคุณจึงเป็นจตุรพิษ เป็นพิษ หุ้นส่วนของท่านจะเป็นพิษ คู่ครองของท่านจะเป็นพิษเป็นภัยกับท่านเอง ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ นอกจากหุ้นส่วนคู่ครองจะเป็นพิษแล้วนะครับ <coughs> ตัวท่านเองก็เป็นพิษ จะประมาทเลินเล่อ ทำตัวเอง บาดเจ็บ เสียหายได้ง่ายๆ ชีวิตของท่านตามดวงชะตาแล้วจะผูกพันกับการ รับเงินเดือน การเข้าหุ้น การเล่นหุ้น ซึ่งก่อให้เกิดหนี้สิน ภาวะหนี้สินติดค้างจะมีอยู่เยอะ ท่านต้องทำงานตลอดเวลา เพื่อผลประโยชน์กลับมา ใช้หนี้ ในส่วนของจุดวิบัตินะครับ จุดวิบัติที่1ดาวสามดวงนี้เรียงกันนะครับ ตรงนี้ถูกบีบดูตัวนี้ ตัวนี้อยู่นี่พุ่งไปทางนี้ซ้ายขวาไม่มี ตำแหน่งที่2ตรงนี้ ดาว ทั้งหมดนี่ถูกบีบดูตัวนี้ ตัวนี้อยู่นี่ เล็งมานี่ นี่คือจุดวิบัติที่1นี่คือจุดวิบัติที่2ของท่าน คืออะไร 1ที่ภพมรณะ ก็คือเรื่อง1คือทำหน้าที่อะไร1คือทำหน้าที่ปุตตะ ปุตตะคือลูกเมื่อท่านมีลูก ลูกท่าน จะทำให้ท่านเสียหายเสียเงินเสียทองมากมายเพราะ อาจตายได้เพราะเป็นมรณะ อย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง ท่านมีลูกจะต้องส่งลูกไปต่างประเทศ ไปเรียน ต้องใช้เงินทองมาก ก็เป็นมรณะอีก หรือถ้าท่านยังไม่มีลูกปุตตะนี่คือกิ๊ก อย่างหนึ่งหรือเรื่องของทันสมัย เทรนด์ใหม่ๆเรื่องใหม่ๆ โทรศัพท์ใหม่ๆเครื่องละเป็นแสนก็จัดซื้อ ของเก่าก็ยังใช้ได้แต่ไม่เอาจะเอาของใหม่ พอเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วมันเกิดมรณะ คือความยากลำบากความเสียหายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังตรงนี้ นะครับเรื่องปุตตะเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือกรรมะ การงานของท่าน มันจะวิบัติได้ง่ายๆ ต้องระมัดระวังการงานด้านไหนก็มาดู เลข6การเงิน ปัตตนิหุ้นส่วน การเข้าหุ้นส่วนเพื่อทำการงานเนี่ย มีโอกาส ที่จะเสียหายได้ ไม่รู้ตัว ต่อไป เลข2คืออะไรพันธุ บ้านที่ดินรถยนต์ตระกูล มรดก เสียหายได้ง่ายๆ8เป็นอะไรลาภะผลประโยชน์ความสำเร็จ ทำงานเสร็จแล้วสำเร็จแล้วก็อาจจะเสียหายได้ง่ายๆดาวชุดนี้ทั้งชุดนะครับ บ่งบอกถึงความเป็นหนี้สิน2882เนี่ยเป็นคู่หนี้สินและมันเป็นคู่สมพลด้วยคือมีพลังในตนเอง กู้ยืมหยิบ มีกำลังไม่ต้องพึ่งใครหยิบยืมเองได้ แล้วก็เป็นหนี้ติดอยู่เอง62ก็เช่นกัน คุยดีบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น เขาถึงให้ เขาให้อะไรเขาให้คุณร่วมทุนด้วย คุณไปขอเขานะเนี่ย ร่วมทุนด้วยแต่ว่า พวกเขาร่วมทุนกันอยู่ดีๆก็เจ๊งขึ้นมาซะอย่างนั้นอ่ะไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย คุณก็จะพลอยเจ๊งตามแล้วก็ไปติดหนี้สินตัวนี้เข้ามาด้วย นี่คือจุดวิบัติจุดที่สองที่คุณจะต้องระมัดระวัง แล้วในเมื่อคุณรู้แล้วคุณจะแก้ไขอย่างไร วิธีแก้ไขก็คือมีสตินะครับมีสติ อย่าโลภมาก มันจะเกิด ลักษณะว่าเขาลงทุนกัน ได้คนละเท่านั้นเท่านี้ คุณอยากได้เท่านั้นเท่านี้แต่เงินลงทุนมีน้อยคุณจึงไปยืมมาเพื่อให้ลงทุนได้เท่ากับเขา คนละ100,000เรามี 50,000 คุณก็ลง 50,000 อย่าไปลงเยอะขนาดแสนอย่างเขา แต่คุณไม่ยอม คุณก็อยากจะได้ผลตอบแทนเดือนละ 2,000 เท่าเขา ถ้าลง 50,000 เดี๋ยวได้ผลตอบแทน 1,000 รู้สึกไม่พอ ก็เลยไปหยิบยืมเข้ามาจึงจะเป็นจุดวิบัติของคุณเกิดขึ้นนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ ต่อมานะครับ ปีนี้ ชันษาคุณ33ย่าง34นี้ ตกปุตตะ ปีนี้แหละที่คุณจะได้เผชิญกับจุดวิบัติครั้งแรก หรืออาจจะเป็น ครั้งที่สอง นะครับ ผมทายว่า คุณจะเผชิญจุดวิบัติของคุณตรงนี้นะครับ หน้าที่จะเป็นเรื่องของ กิ๊กนะครับ มีคนมารักมาชอบคุณ คุณก็แอบชอบแอบรักเขาอยู่เนี่ย แล้วจะต้องจากกัน อาจจะต้องจากกันแบบ ไม่เห็นกันอีกต่อไปก็คือจากตายนะครับ เพราะมันเป็นเลขหนึ่งมาตกมรณะ คุณบอกว่าคุณดูดวงตัวเองแล้วไม่เห็นมีดี ผมจะชี้ข้อดีของคุณให้ดูนะครับ ที่ภพสหัชชะและภพสุภะตรงกันนะครับ ตรงข้ามกันเลย มีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของพระพุธ และพระพุธมาอยู่ในเรือนของพระพฤหัส อนุเกษตรสลับเรือนนะครับ ก็คือสองอันเนี้ยจะเป็นจุดดีของคุณ 5 กับ 4 เป็นคู่ปราชญ์แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียวมาก ทั้งฉลาดเฉลียวสุขุมคิดลึกล้ำและยังคิดคุณศึกษาลิ้นพันกัน ฉลาดลึกล้ำแล้วนะครับ คุณยังมีการศึกษาสูง สุภาพคือการศึกษา คุณได้ปริญญา นี่เลข 4 ปริญญาจากเมืองนอก เพราะมันเป็น 40 ข้อนี้ถือเป็นข้อดีไหมครับ ฉลาดเฉลียว ฉลาดลึกล้ำ เรียนเก่ง จบเมืองนอกได้ปริญญา ไม่ดีเหรอครับ นี่คือจุดดีนะครับ อย่าเพิ่งท้อถอย คุณยังมีดาว 74 อยู่ที่นี่ในภพสุภะซะด้วย คุณจะเจรจาสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จได้ง่ายนะครับ แต่ว่าใช้เวลานาน ต่อมานะครับ คุณมีเลข 7 เลข 0 อยู่ที่เนี่ย คู่นี้เรียกว่าเสือติดปีก เสือติดปีกเป็นยังไง อยู่ในภพสุภะซะด้วย คืออยู่ดีๆมันก็จะดีเอง อยู่ดีๆก็จะมีส้มหล่นเป็นเข่งๆเลย ของคุณนี่อยู่ในภพสุภะไม่หล่นเป็นเข่งครับ หล่นเป็นไร่เลย เป็น10ไร่100ไร่หล่นมาเลย เนี่ยครับ 70 คู่เสือติดปีก โดยพื้นดวงของคุณแล้วนะครับ ถ้าอ่านคร่าวๆอย่างที่คุณอ่านมา ก็คือไม่เห็นจะมีอะไรดีสักตัวเลย มันรู้สึกจะชีวิตลำบากไปหมดเลยในเนี้ย ก็ได้ถ้าคุณจะอ่านอย่างนั้นนะครับ แต่พื้นดวงเป็นเพียงแผนที่ขึ้นมาเฉยๆ คุณไม่ต้องเดินตามก็ได้ คุณก็เดินไปทางอื่น ด้วยความระมัดระวังด้วยสติ เตือนคุณแล้วนะครับว่าคุณต้องใช้สตินะครับ คิดให้ดี โดยพื้นธาตุของคุณแล้วคุณเป็นคนมีสติ เพราะว่า 5 กับ 4 เนี่ยเป็นคู่ปราดผมบอกแล้วนะครับ แต่ว่าพระอังคารเนี่ยมันมุทะลุชอบเอาชนะ ถ้าคุณให้ตัวนี้นำชีวิตคุณก็จะประสบ สิ่งต่างๆที่ตะกี้พูดไปทั้งหมดนั่นแหละ แต่ถ้าคุณ ควบคุมพระอังคารได้ดี คือมีสตินะครับ ฤกษ์เกิดของคุณมันบังคับให้คุณรวยนะกรณีเนี่ยจะเป็นหนุ่มเอ้ยผู้ผิดจะเป็นใหญ่แต่หนุ่มสาวสร้างตัวได้ ศัตรูทำร้ายไม่ได้นานไปจะกลายเป็นมิตรด้วยซ้ำ นี่คือข้อดีของคุณ คุณใช้ข้อดีของคุณพยายามขึ้นข้อดีของคุณให้ดี ในนี้บอกให้รู้แล้วว่าคุณค้าขายคุณจะรวยนะ แต่อย่าโลภนะครับย้ำ อย่าโลภครับ ผมขอจบคำพยากรณ์แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี